เมนูซุปสไตล์ลาตินครับเมนูนี้นะฮะ เราจะใช้ถั่วดำเป็นส่วนประกอบหลักผมต้องบอกว่าสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพเนี่ยนะครับถั่วดำถือเป็น superfood ตัวหนึ่งเลยครับเป็นสุดยอดอาหารนะครับเพราะในตัวถั่วดำเนี่ยเขามีสารฟลาโวนอยด์นะครับซึ่งสารตัวนี้เนี่ยนะครับช่วยในการต่อต้านโรคร้ายเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับแล้วก็ช่วยล้างพิษในร่างกายของเรานะครับและนอกจากนั้นนะครับการที่เรารับประทานถั่วดำเนี่ยเป็นประจำนะครับจะทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราดีผมสวยฟันแข็งแรงกระดูกแข็งแรงนะครับเหตุผลเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ถั่วดำเนี่ยเป็นอีกหนึ่งธัญพืชที่เรามีติดครัวเอาไว้นะครับ ในการที่เราจะปรุงอาหารด้วยถั่วดำเราจะต้องทำถั่วดำให้สุกก่อนนะครับโดยการที่ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็ล้างแล้วก็กรองออกให้สะอาดครับ เราจะซอยบางๆครับ ผมใช้แค่ครึ่งลูกก่อนนะครับครึ่งลูกส่วนนี้เราจะเอามาทำเป็นหอมดองแบบง่ายๆนะครับ มะนาวนะฮะ1ลูกนะครับ ใส่เกลือนะครับครึ่งช้อนชาครับแล้วเราก็เคล้าให้เข้ากันนะครับ ส่วนหอมที่เหลือเนี่ยก็ซอยเช่นเดียวกันครับ หอมเสร็จแล้วนะครับกระเทียมครับผมกระเทียมเราใช้ทั้งหมด2กลีบนะครับ และก็ต้นกระเทียมนะครับ หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับพอเริ่มเดือดผมก็จะปิดฝาครับนี่นะฮะปกติแล้วต้มถั่วประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าหม้อแรงดันก็คาดว่าประมาณสักไม่ถึง10นาทีนะฮะก็น่าจะสุกดีแล้วครับก่อนที่จะทำซุปนะครับพลก็ จะคอยให้ถั่วดำของเราสุกซะก่อนนะฮะระหว่างนี้นะครับแป้งทอร์ติญ่าหน้าต่างอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาเสิร์ฟกับซุปครับเพราะเป็นซุปสไตล์ลาตินนะครับ ใส่ลงไปทอดในน้ำมัน พอสีสวยแล้วเราก็คีบขึ้นมาพักนะฮะ แป้งทอร์ติญ่าทอดกรอบนะครับเราเอาไว้เสิร์ฟนะฮะถั่วดำของผมน่าจะใช้ได้แล้วนะครับหลังจากที่ต้มเสร็จเราก็สะเด็ดน้ำแล้วก็ล้างออกนะครับแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวซุปกันแล้วน้ำมัน1ช้อนโต๊ะนะครับเครื่องหอมที่เราผัดไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผัดครับผม เวลาทำซุปนะฮะผักเหล่านี้ต้องผัดให้นุ่มนะฮะ ใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะประมาณ5นาทีครับ ต่อมานะครับเราใส่เครื่องเทศต่างๆนะฮะใส่เกลือลงไปนะครับ ออริกาโน่ครับอันนี้สีสวยมากเลยนะครับปาปริก้าครับพริกป่นครับ แล้วก็ยี่หร่าครับ ผัดทุกอย่างต่อนะครับ ต้องให้เครื่องเทศหอมๆนะฮะ เมื่อเครื่องเทศหอมดีแล้ว ถั่วดำครับ หลังจากใส่ถั่วดำแล้วนะครับ น้ำสต๊อกฮะใช้เป็นสต๊อกผักนะครับ หลังจากที่ซุปของเราเดือดอีกครั้งนะครับเราก็จะลดไฟแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับให้ผักทุกอย่างเนี่ยนุ่มดีเป็นเวลาประมาณ15นาทีครับ ซุปของเราก็เคี่ยวได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาปั่นซุปกันนะฮะอันนี้พลใช้เป็นชุดที่เรียกว่าเครื่องบดสับนะครับแต่มันจะมีหัวตีค่อนข้างหลากหลายนะครับเราสามารถใช้เป็นเครื่องบดสับอันนี้เอาไว้ตีน้ำสลัดอันนี้เอาไว้ตีครีมอันนี้เอาไว้ปั่นซุปนะครับปั่นครับเอาละครับปั่นจนเนียนนะฮะ เสิร์ฟแล้วครับแป้งทอร์ติญานะครับ ครีมเปรี้ยว หอมที่เมื่อกี้เราดองไว้แบบง่ายๆนะครับ อะโวคาโดครับ ก็ผักชีสวยๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับกับการเดินทางของเมนูนี้นะครับเป็นเมนูสไตล์ลาตินครับกับเมนูที่มีชื่อว่าซุปถั่วดำครับ แฟนๆ YouTube นะครับรักกันชอบกันชอบทำอาหารอยากทำด้วยกันและก็มีความสุขกับการชมรายการพลพรรคนักปรุงต้อง Subscribe รายการของเรานะครับง่ายๆครับกดปุ่มตรงนี้เลยครับ